มาก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้เกมขับรถบรรทุก ถ้ามันก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับช่องก็ได้ ได้ยินไหมทุกคน ถ้าได้ยินแล้วบอกด้วยนะ ใน EP ที่ 3 แล้วนะครับ แล้วคันนี้มันจะไปก็ไม่ไปเนาะ คือแก้ตู้ใกล้นั่น ตรงเนี้ย ตู้สีขาว ขาวล้วน น้ำมันก็จะหมดแล้ว โอ้โหย โฆษณา ไปกันต่อ คือเมื่อกี้โฆษณานะคน ถ้าผมไม่ตัด คือโฆษณา เปิดเน็ตไง มันก็มีโฆษณา คือผมอยากแก้ตู้ไม่เหมือนกันนะ ตู้สินค้า ในตู้สีขาว เบรกหน้าแทบบ่อยู่ ถ้าเข้ามาอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับช่องก็ได้ ไปกดติดตามกันหน่อย ติดตามโคตรน้อยเลย เหมือนคนอื่นกดติดตามนะ บักหลาย แบบผมนะกดตามแค่ 134 คนเอง คือมันน้อยมาก 134 คนอะ ติดตาม คลิปนี้ก็แค่ 3 นาทีสั้นๆ ง่ายๆ โอเค จะคือว่ามีกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วย แล้วกดติดตามด้วย แล้วเรามาสนุกใหม่ EP 5 นี่ไฟแดง EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไป ไฟเขียวแล้ว คืนไม่มีรถนะ จะบอกให้ เมื่อกี้รอไฟแดงนิดนึง ว่าจะปิดคลิปแล้ว โอเค ไปละทุกคน ปิดคลิป